Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic Ink ค่ะ อิงเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องรอฟังกระแสฝั่งจีนจากทางนี้อยู่แน่ๆเลยว่าเป็นยังไงบ้าง กับการปล่อยโซโล่ลลิสาที่คนทั้งโลกนะคะ รอแล้วก็ใจจดใจจ่อกันมาอย่างยาวนานมาก ซึ่งฝั่งจีนเองก็เช่นกันค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าที่จีนเนี่ยคึกคักมาก หลังจากที่ลิซ่าของเรานะคะ กลายเป็นลูกรักของแม่จีนไปแล้วนะคะ อย่างที่อิงเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าลิซ่าเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยนะคะ ที่สามารถไปตีตลาดเมืองจีนได้ ซึ่ง1ชั่วโมงก่อนการปล่อยโซโล่ของลิซ่านะคะ ต้องบอกเลยว่ามีแม่จีนหลาย ๆ คนนะคะ ออกมาโพสต์ถึงลิซ่ากันเยอะมาก บางคนนะคะบอกเลยว่าขนลุกมากๆเลย คือรอไม่ไหวแล้วนะ บางคนนะคะก็บอกว่าโอ้โห ฉันนี่คือแบบว่าตื่นเต้นจนอยากจะวิ่งสัก 2-3 กิโลเลย ซึ่งถ้าใครนะคะที่กำลังดูไปพร้อมๆกับอิงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีแฟนคลับที่จีนนะคะ แห่ลงรูปลิซ่ากันเยอะมากๆเลยค่ะ ในชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยโซโล่ออกมานะคะ และที่รู้สึกว่าจะสร้างปรากฏการณ์ที่น่าตกใจสำหรับวงการจีนเลยก็คือว่ามีแม่จีนจำนวนมากนะคะ แห่กันเข้าไปในแอป V Live นะคะของเกาหลี เพื่อที่จะเข้าไปรอดูลิซ่าคือหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะคะว่าเนี่ยรออยู่ใน V Live เรียบร้อยแล้วถึงแม้ฉันเนี่ยจะอยู่ที่จีนก็ตาม แล้วก็มีคนจีนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาเข้ามาถามว่าเฮ้ยเนี่ยฉันจะต้องแหก VPN เพื่อที่จะเข้าไป V Live หรือเปล่า V Live คืออะไรช่วยสอนฉันหน่อยฉันอยากจะเข้าไปรอดูลิซ่าแต่ของที่จีนเนี่ยต้องบอกว่าเอ็นดูเขานิดนึงค่ะ เพราะว่า V Live นะคะของจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตุกมากๆเลยค่ะ หลายคนเนี่ยก็แบบว่าดูไปแล้วก็กระตุกไปด้วยความที่รักลิซ่านะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่ารอดูลิซ่าต่อไป คือจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้นะคะ ทางจีนเขาก็ออกกฎมาค่อนข้างที่จะเข้มงวดเกี่ยวกับการตามไอดอลหรือว่าการจัดระเบียบในการติดตามไอดอลใหม่ ซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ อิงจะมาขยายความให้ฟังว่าเฮ้ยมันส่งผลกระทบต่อวงการไอดอลอะไรยังไงบ้างนะคะ จนในที่สุดนะคะ เวลา 11 นาฬิกาทันทีที่ลิซ่านะคะได้ปล่อยโซโล่ลลิสาออกมา เพียงแค่ระยะเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นค่ะ #ลลิสาทะยานขึ้นสู่เทรนด์อันดับหนึ่งของเวปัวสื่อยอดนิยมของจีน พร้อมมียอดวิวในขณะนั้นถึง 40 กว่าล้านวิว ภายในระยะเวลาเพียง 30 กว่านาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งณขณะนี้นะคะ หลังจากที่มีการปล่อยโซโล่ลิซ่าออกไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ล่าสุดนะคะแฮชแท็กนี้นะคะ มียอดวิวพุ่งขึ้นกว่า 1,000 ล้านวิวในระยะเวลาเพียง 24 ชั่วโมงแค่นั้นเองค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะทุกคนในแอปพลิเคชันฟังเพลงของจีนอย่างแอปพลิเคชัน QQ ยินเย่หลังจากที่ MV นะคะได้ถูกปล่อยออกมาได้เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็มีคนจีนนะคะ แห่กดซื้อกว่า 60,000 กว่าครั้ง ซึ่งตอนนี้นะคะสามารถกดได้เพียงแค่คนละ 1 แผ่นเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งนอกจาก #ลลิสานะคะจะพุ่งขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในเวปัวแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่างโตยินของจีน #ลลิสา 新歌 MV 公开หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ #MV เพลงใหม่ลิซ่าถูกปล่อยแล้ว ยังได้รับความนิยมในแอปพลิเคชันโต่วยินของจีน และยังเป็นเทรนด์ยอดนิยมในโต่วยินณขณะนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่ง Hashtag นี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมียอดวิวปาไปถึง 12 ล้านวิวแล้วค่ะ หลังจากที่ Hashtag นี้นะคะ ได้ถูกสร้างมาเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นเอง แล้วก็มีชาวจีนนะคะ แห่เต้น cover เพลงนี้กันลง TikTok จีนเยอะมากๆเลยค่ะ และประเด็นที่อิงจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือว่าหลายๆคนนะคะน่าจะได้เห็น MV ของลิซ่าไปแล้วนะคะ ซึ่งใน MV นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยเขาได้ใส่ความเป็นไทยลงไปใน MV เยอะมาก รวมถึงองค์ประกอบต่างๆนะคะ ซึ่งที่จีนเองเนี่ยเขาก็พูดถึง MV นี้เหมือนกันค่ะ โดยมีชาวจีนมากมายนะคะ โพสต์ถึงองค์ประกอบ MV ที่ลิซ่าเนี่ยเขาได้ใส่ความเป็นถิ่นกำเนิดลงไป ไม่รู้ว่าต่างชาติเนี่ยจะมองออกไหม แต่ว่าที่จีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเขาชอบเมืองไทยอยู่แล้ว แล้วเขาเนี่ยก็ชอบพวกศิลปะวัฒนธรรมอะไรของประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยว่าคนจีนเนี่ยเขามองออกแล้วก็รู้สึกว่าแบบซึ้งใจแทนคนไทยมากๆเลย ขนาดเขาเป็นคนจีนอ่ะเขายังรู้สึกว่าเฮ้ยลิซ่ามีความรักถิ่นฐานบ้านเกิดมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยเขาก็เลยออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้อิงหยิบยกมาอ่านให้เป็นบางส่วนแล้วก็บางช่วงให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าพูดถึง MV นี้ว่ายังไงบ้าง โพสต์นี้นะคะได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ จากลิงชาวจีนแล้วก็ลิลลี่ โดยใจความสำคัญของโพสต์นี้นะคะ เธอบอกว่าหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยเธอจะอยู่ต่างประเทศมาหลายปี แต่เธอเนี่ยก็ไม่เคยที่จะลืมรากเหง้าของเธอเลย ซึ่งในโซโล่ครั้งแรกของเธอเนี่ยเธอก็ได้เสริมชุดไทย แล้วก็ศิลปะการรำไทย รวมถึงยังเพิ่มสถานที่ที่เธอเกิดอย่างบุรีรัมย์เข้าไปด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็ไปได้ยินมาว่าในประเทศไทยเนี่ยชาวบุรีรัมย์สาวๆเนี่ยมักจะปลูกหรือว่าวางต้นมะละกอไว้ที่ประตูบ้าน ซึ่งในองค์ประกอบของ MV นี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีต้นมะละกออยู่ที่หน้าประตูจริง ๆ แล้วก็รวมถึงมีต้นมะพร้าวหรือกระถางดอกไม้ และพืชมงคลของไทยในนั้นด้วย ซึ่งแฟนคลับคนนี้เองนะคะ เขาก็ได้พูดถึงลิซ่าอีกประมาณว่า เพราะว่าตัวตนของลิซ่าเนี่ยเธอในฐานะที่เป็นสาวไทยเนี่ยตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมักจะถูกดูแคลนในเรื่องของเชื้อชาติมาตลอด ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยโซโล่ของเธอเนี่ยทำให้คนได้ดู และก็เปิดเผยถึงความเป็นสาวไทยในตัวเธอ ซึ่งก็ได้ยินมาว่าคุณปู่ของลิซ่าเนี่ยเป็นครูสอนรำไทยด้วย ซึ่งใน MV เนี่ยเธอก็ได้ใส่เอกลักษณ์ของรำไทยเข้าไปด้วย เธอต้องคิดถึงคุณปู่ของเธอแน่ ๆ เลย ที่รักเธอคือความภูมิใจของทุกคน ซึ่งโพสต์นี้เองนะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อิงหยิบเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแค่นั้นเอง ยังไม่รวมถึงคอมเมนต์ที่มีการพูดถึง MV ของลิซ่าที่ได้ใส่ความเป็นไทยเข้าไปนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนจีนเนี่ยเขารับรู้ถึงวัฒนธรรมของคนไทยใน MV นี้เยอะมาก แล้วก็มีการพูดถึง MV นี้เช่นกันค่ะ โดยบางคนนะคะบอกว่าเธอเป็นคนไทย และเธอภูมิใจที่ได้เป็นสาวไทย บางคนนะคะบอกว่าประโยคที่ลืมไม่ลงเลยก็คือ ฉันเป็นคนไทย และฉันไม่กลัวค่ะ แม้ว่าที่ผ่านมาลิซ่าจะโดนโจมตีเรื่องสัญชาติมากว่า 5 ปี แต่เธอก็ยังภูมิใจในประเทศของเธอเอง จะเห็นได้ว่ามีองค์ประกอบที่มีความเป็นไทยใน MV เยอะมาก เธอรักและเคารพนับถือประเทศไทยของเธออย่างสูงสุดสำหรับฉันแล้วลิซ่าถือได้ว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่ามาก พอฉันได้เห็นฉากของประเทศไทยใน MV แล้วเนี่ย น้ำตาก็ไหลออกมาเลยอะลิซ่าเธอทำงานหนักมากที่เกาหลีกว่า 10 ปีแล้ว ในที่สุดวันนี้เธอก็ได้เพิ่มบ้านเกิดของเธอลงไปในองค์ประกอบของ MV จะมีสักกี่คนที่สามารถทนทานต่อการอยู่รอดในต่างประเทศได้อย่างง่ายดายแบบนี้ เธอได้รับการวิพากษ์วิจารณ์และถูกล่วงละเมิดจากคำพูดต่างๆ นานา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเป็นครั้งแรกที่เธอสามารถแสดงความรักต่อบ้านเกิดของเธอได้อย่างเปิดเผย นี่ไม่ใช่แค่ของขวัญและความรักที่เธอมอบให้กับแฟนๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการปลอบโยนสำหรับความโศกเศร้าของเธอที่ทำงานในเกาหลีมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าที่จีนนะคะเขาออกมาปกป้องลิซ่าตลอด จะบอกว่าคนจีนเนี่ยเขารักลิซ่ามากๆ ถ้าใครเนี่ยตามลิซ่าก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะว่าแม่จีนเนี่ยเขาปกป้องลิซ่ามากๆเลยในฐานะสาวไทยคนหนึ่งที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลี ในเรื่องของการถูกเหยียดเชื้อชาติต่างๆ บางคนก็บอกว่าสาวน้อยของเมืองไทยของฉันทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้าเถอะที่รัก เธอคือความภาคภูมิใจของเราทุกคน บางคนนะคะก็บอกว่าถูกแล้วที่จะรักประเทศของตัวเองไม่เลวเลย บางคนนะคะบอกว่าเพราะตัวตนของเธอคือคนไทย ถึงเธอจะประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมายในเกาหลี แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อที่จะหนีจากสิ่งเหล่านี้เลย ในส่วนของ MV เธอเน้นองค์ประกอบของประเทศของเธอเอง ว่าเธอเป็นคนไทย เธอเน้นย้ำความเป็นไทยของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งในคอมเมนต์นะคะต้องบอกเลยว่าลิซ่าเนี่ยถูกจดจำในฐานะศิลปินชาวไทยในสายตาของคนจีนค่ะ และด้วยความที่ลิซ่าเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ แม่จีนเนี่ยเขาก็เลยรักมาก ๆเลย ถึงขั้นตั้งชื่อให้เลยค่ะว่าลิซ่าเนี่ยคือเจ้าหญิงแห่งเมืองไทยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะมาภาคภูมิใจในความเป็นไทยของลิซ่าด้วยขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าประเทศจีนเนี่ยเขาพร้อมที่จะ support ลิซ่าตลอดเลยค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ อิงก็จะมีข่าวเกี่ยวกับศิลปินไทยที่ไปมีชื่อเสียงในฝั่งจีนมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะอ้อและที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยอิงมี TikTok แล้วก็มี Twitter แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี TikTok หรือว่า Twitter เนี่ยสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อิงได้เลยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ